ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาออกใบเสร็จทับใบกำกับภาษีนะครับ ซึ่ง เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นก็คือเรามาที่ในเรื่องของเลขที่กันก่อนนะครับในโปรแกรม DBFORM Plus เนี่ยเลขที่เอกสารเราสามารถที่จะให้โปรแกรมตั้งเป็น Running Auto ได้นะครับแล้วก็จำนวนของเลขที่เอกสารเนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะครับตั้งแต่ 2 หลักขึ้นไปนะครับ เลขที่เอกสารที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับที่ผมกำลังแนะนำอยู่ตอนนี้ก็คือเราสามารถที่จะตั้งเป็นเมนนวลนะครับก็คือหมายถึงเรากรอกตัวเลขเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะกรอกตัวเลขลงไปนะครับโดยที่ไม่ให้โปรแกรมเนี่ย running number ของเอกสารขึ้นมานะครับผมใช้อยู่ที่ 5 หลักนะครับก็คือ 00 00 แล้วก็ 1 นะครับ เมื่อเรากรอกเลขที่เอกสารลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับกด enter 1 ครั้งนะครับมาที่ field ของวันที่ซึ่ง ลำดับของ field ที่เราจะกรอกข้อมูลนะครับเราสามารถที่จะจัดลำดับได้นะครับจัดลำดับได้ว่าสมมุตินะครับ ลำดับเลขที่ในการกรอกเอกสารเนี่ยเราจะให้เลขที่ของเอกสารเนี่ยเป็นลำดับที่1นะครับต่อมาลำดับที่2ก็คือเป็นวันที่นะครับพอเรากรอกเลขที่เสร็จเรากด enter นะครับ cursor ก็จะวิ่งไปที่ลำดับถัดไปก็คือลำดับที่2ในวันที่เองอัตโนมัตินะครับ เมื่อมาถึง field ของวันที่เรากด enter ผ่านนะครับกด enter ผ่านวันที่เนี่ยก็จะขึ้นเองอัตโนมัติตาม วันที่ของคอมพิวเตอร์ที่เราเซตไว้นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งวันที่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ หากเราต้องการที่จะออกบิลย้อนหลังเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้แล้วก็ในเรื่องของ เขาเรียกว่ารูปแบบของวันที่ก็จะมีให้เลือกนะครับเป็นแบบเต็มแบบย่อนะครับ มีหลายแบบนะครับซึ่งเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะครับซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยแนะนำในเรื่องของ รูปแบบของวันที่นะครับก็สามารถเข้าไปดูในคลิปวิดีโอได้นะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็คือในเรื่องของพนักงานขายตรงนี้เราสามารถที่จะ กรอกหมายถึงว่าพิมพ์ลงไปก็ได้หรือเราจะตั้งให้เป็นออโต้อย่างที่ผมกำหนดขึ้นมาก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าเราตั้งเป็นออโต้ขึ้นมาเมื่อ เรากด cursor มาลำดับ field ที่3นะครับ ถึง field ของพนักงานขายก็จะแสดงชื่อของพนักงานขายขึ้นมาเองอัตโนมัติตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เลือก นะครับไม่เลือกถ้าเราตั้งแบบนี้นะถ้าเราไม่เลือกเนี่ย โปรแกรมจะไม่ยอมให้ผ่านในเรื่องของ field ที่จะไปใน field ถัดไปนะครับ ก็คือไม่ยอมนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรากรอกข้อมูลเข้าไปเองก็จะเป็น manual ธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้คือต้องเลือกอย่างเดียวนะครับ เมื่อเราใช้เมาส์คลิกเลือกกดโอเคนะครับ ก็จะสามารถที่จะข้ามไปยัง field ถัดไปได้เลยนะครับ ซึ่งหลายท่านที่ มีฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ก็คือให้เราเลือกชื่อของพนักงานเนี่ยอย่าลืมนะครับ ต้องเลือกนะครับ ต้องเลือกถึงจะผ่านไปยัง field ถัดไปได้นะครับ ต่อมาเมื่อมาถึงที่ รหัสของลูกค้า รหัสของลูกค้าตรงนี้เราสามารถจะดึงข้อมูลมาจากแฟ้มข้อมูลของลูกค้านะครับ ซึ่งแฟ้มข้อมูลของลูกค้าเนี่ยเราสามารถที่จะกรอกรายละเอียดของลูกค้าลงไปนะครับ เพียงครั้งเดียวนะครับ เพียงครั้งเดียวนะครับ เราก็สามารถที่จะดึงข้อมูลของลูกค้าเนี่ยนะครับ ไปออกบิลต่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับ อย่างเช่น ไปออกเป็นบิลเงินสดนะครับ หรือจะออกเป็นงานบริการก็สามารถที่จะดึงข้อมูลของลูกค้าเนี่ย ไป ร่วมกับเอกสารในฝ่ายของบริการได้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับใบส่งของใบเสร็จรับเงิน ใบวางบิลต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งข้อมูลของลูกค้าเนี่ย เรากรอกเพียงครั้งเดียวเราก็สามารถที่จะดึงไปใช้งานร่วมกับเอกสารอื่นได้ ซึ่งจะทำให้ ผู้ใช้งานนะครับ ตรงนี้เนี่ยสะดวกแล้วก็ไม่ทำงานซ้ำซ้อนนะครับ เมื่อต้องการข้อมูลลูกค้า เราก็สามารถเชื่อมโยงไปได้เลย โดยการนะครับ โดยการที่ วิธีนะครับ วิธีที่เราต้องการที่จะดึงข้อมูลของลูกค้ามาในแต่ละเอกสาร ซึ่งฟังก์ชันของตัวโปรแกรมเองเนี่ย ใช้งานเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือให้นำ cursor เนี่ยมาที่รหัสลูกค้านะครับ แล้วก็ใช้เมาส์เนี่ยไปกดที่ F8 list ก็คือเป็นฟังก์ชันด้านบนนะครับ ที่เป็นแถบ toolbar นะครับ กด F8 list ขึ้นมา 1 ครั้งนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงในเรื่องของรหัสของลูกค้าขึ้นมานะครับ ในช่องแรกที่เขียนว่า index เนี่ยอันนี้คือเป็นรหัสของลูกค้านะครับ ส่วนช่องที่2เนี่ยคือเขียนว่าข้อมูลนะครับ ช่องที่ 3 นี่เขียนว่าชื่อ field นะครับ ชื่อ field เนี่ยถ้าเราต้องการที่จะ เขาเรียกว่าค้นหา ชื่อลูกค้านะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกชื่อ field ที่เขียนว่า name นะครับ ช่องที่2นะครับ หรือในช่องข้อมูลก็จะแสดงชื่อของลูกค้าอาจจะเป็นในนามของบุคคลบริษัทหรืออื่นๆนะครับ ให้เราเห็นนะครับ แต่ต่อไปนะครับหากเรามีข้อมูลลูกค้าเยอะๆนะครับ ตรงนี้เราสามารถจะ search หาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรหัสลูกค้าหรือชื่อหรือเบอร์โทรก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์เข้าไปในช่อง บรรทัดนี้นะครับ อย่างเช่น นะครับ อย่างเช่นผมจะค้นหาคำว่าบริษัทเงี้ยนะครับ ผมก็พิมพ์ไปเลยว่าบริษัทนะครับ พิมพ์ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ เห็นไหมครับ พอผมพิมพ์คำว่าบริษัทเนี่ยบอใบไม้นะครับ โปรแกรมก็จะวิ่งไปตามพจนานุกรมก็คือ เรียงตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ A ถึง Z อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็แถบสีน้ำเงินเนี่ยก็จะวิ่งไปตามที่เรา กรอกหรือค้นหาไปตามชื่อที่เรา ต้องการนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ เมื่อเจอแล้วว่าแถบสีน้ำเงินขึ้นตามชื่อที่เราต้องการ เราก็ตอบตกลงหรือกด enter หนึ่งครั้งนะครับ โปรแกรมก็จะดึงข้อมูล นะครับของลูกค้ารายนั้นขึ้นมาทันทีนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าประหยัดเวลาแล้วก็ลดความผิดพลาดนะครับของข้อมูลนะครับ ปกติถ้าเกิดว่าการใช้งานโดยทั่วไปก็คือเราคีย์รหัส เราคีย์ชื่อ เราคีย์ที่อยู่ในทุกๆ ครั้งที่เราออกบิลนะครับ แต่ในโปรแกรม DBFORM PLUS นี่ไม่ต้องนะครับ คีย์แค่รหัสอย่างเดียว หรือเราสามารถค้นหาได้จากรหัสก็ได้นะครับ จากชื่อก็ได้ จากเบอร์โทรก็ได้นะครับ แล้วรายละเอียดที่เราต้องการจะออกในใบเสร็จเนี่ย ก็จะขึ้นมาให้เราทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้นะครับ เราสามารถจะดึงข้อมูลที่ทำให้เราเนี่ยอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างข้อมูลลูกค้านะครับ อย่างเช่นเกี่ยวกับวงเงิน นะครับ ในการซื้อสินค้าแต่ละครั้งนะครับ ก็สามารถที่จะมาโชว์ในใบเสร็จนี้ได้นะครับ ก็คือโชว์ให้ผู้ใช้งานเนี่ยรู้ว่าวงเงินเครดิตในการสั่งซื้อสินค้าหรือซื้อสินค้าในแต่ละรอบหรืองานบริการเนี่ย วงเงินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้แต่เวลาเราจะสั่งปริ้นนะครับ เอกสารเนี่ย เกี่ยวกับตัวเลขวงเงินต่างๆที่เรา กำหนดให้โชว์ให้เห็นเนี่ยจะไม่ออกในเอกสารหรือในใบเสร็จนะครับทำให้ผู้ ทำงานเนี่ยสะดวกเกี่ยวกับในเรื่องของวงเงินนะครับ ในการซื้อสินค้าหรือบริการ นะครับ อันนี้คือเป็นข้อมูลของ ลูกค้านะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างว่าเป็นวงเงิน แต่ถ้าเป็นข้อมูลอย่างอื่น เราก็สามารถที่จะดึงข้อมูลมาเพื่อให้เราได้รู้ได้นะครับ หรือให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราดึงข้อมูลของลูกค้ามาแล้ว ผมก็กด Enter ไปยังลำดับถัดไปนะครับ ก็คือในเรื่องของรหัสสินค้านะครับ รหัสสินค้าตรงนี้เนี่ย นะครับ รหัสสินค้าตรงนี้เราก็ดึงข้อมูลนะครับมาจากสต็อกหรือคลังสินค้าของเรานั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าสแกนบาร์โค้ดก็ได้ พิมพ์รหัสลงไปในช่องของรหัสสินค้านี้ก็ได้ หรือหากเราไม่ทราบนะครับ เราก็สามารถทำการค้นหาได้เช่นเดียวกัน วิธีการค้นหาก็เหมือนกันนะครับ ใช้ฟังก์ชัน F8 list เหมือนกันนะครับ กด F8 list ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวสแกนบาร์โค้ดเนี่ยก็จะง่ายแล้วก็เร็วแล้วก็โอกาสผิดพลาดนี้ไม่มีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราคีย์นะครับคีย์ตัวเลขลงไปก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เมื่อเรากด F8 list ขึ้นมาแล้ว นะครับ ฟังก์ชันของโปรแกรมก็จะแสดงในเรื่องของ Index ข้อมูลชื่อ field เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้นะครับ เรา จะทำการค้นหา เกี่ยวกับชื่อนะครับ ชื่อของสินค้า นะครับ หรืออื่นๆนะครับ อาจจะเป็น หน่วยนับนะครับ หรือในเรื่องของจำนวนสินค้าคงเหลือนะครับ คือค้นหาได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะเรามีชื่อ field ของการกรอกข้อมูลแต่ละ field อยู่นะครับ โอเค ผมลองเลือกรายการสินค้าขึ้นมาสัก 1 รายการนะครับรายการแรกแล้วกันนะครับ การดึงข้อมูลสินค้านะครับขึ้นมา ก็คือรายการสินค้าที่เราใส่ชื่อไว้ในสต็อกนะครับ ชื่อสินค้ามาตรฐานของเราเนี่ยก็จะขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ ส่วนลำดับด้านหน้าอันนี้เรากำหนดให้ขึ้นอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปใส่ในเรื่องของตัวเลขนะครับ ว่าบรรทัดที่ 1 ลำดับที่ 1 ไม่ต้องนะครับ อันนี้โปรแกรมจัดการให้เราเรียบร้อย ส่วน จำนวนนะครับที่ลูกค้าสั่งซื้อเนี่ย นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดได้เป็น 2 แบบก็คือ 1 เราจะกำหนดให้ตัวเลขเนี่ยอย่างเมื่อกี้นะครับ ผมเรียกขึ้นมาเนี่ยจำนวนเนี่ยจะขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ อาจจะเป็นจำนวนเต็มก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะครับ หรือหากเรามีทศนิยม 2 ตำแหน่งก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ 2 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่ง 4 ตำแหน่งก็คือสามารถที่จะเพิ่มในเรื่องของทศนิยมได้นะครับ แล้วก็หากเราไม่ต้องการที่จะให้ขึ้นจำนวนนะครับ เมื่อเราเรียกรายการสินค้าหรือสแกนขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นช่องว่างนะครับ ให้เราเติมในเรื่องของจำนวนสินค้านะครับ อันนี้เราเติมได้นะครับ เราเติมหรือเราเปลี่ยนในเรื่องของจำนวนสินค้าได้นะครับ อย่างเช่นกรณีหากขึ้นมา 1 อย่างนี้นะครับ แต่ลูกค้าสั่ง 6 อย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเลขแล้วก็กด Enter นะครับ ในส่วนของหน่วยนับนะครับที่เรากรอกไว้เนี่ยหน่วยนับเป็นคู่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นกล่องนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ แต่หากเราไม่ต้องการที่จะเอาหน่วยนับขึ้นมาด้วย เราก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่ายกเลิกตรงนี้ได้นะครับ ในช่องของหน่วยนับเนี่ยก็สามารถยกเลิกได้นะครับสำหรับบางธุรกิจนะครับสำหรับบางธุรกิจ ทีนี้มาในส่วนของราคาสินค้านะครับ ราคาสินค้าเนี่ยก็เป็นราคาขาย ที่เรากรอกข้อมูลไว้ในคลังสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับราคาขายก็จะขึ้นมาเองอัตโนมัติซึ่งราคาขายตรงนี้หากมีการเปลี่ยนแปลงราคาที่หน้าบิลนะครับเราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปนะครับอย่างกรณี ราคาของสินค้าชิ้นนี้ที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยราคา 1,500 บาทใช่ไหมครับ หากเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงราคาให้น้อยกว่าหรือมากกว่าเนี่ยก็สามารถที่จะลบแล้วก็พิมพ์ราคาใหม่ลงไปได้เลยนะครับ พิมพ์ราคาใหม่ลงไปได้เลยนะครับส่วนจำนวนในเรื่องของจำนวนเงินรวมนะครับโปรแกรมก็จัดการคำนวณให้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของราคาบางท่านอาจจะสอบถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการที่จะ แก้ไขในเรื่องของราคาได้ไหมตรงนี้สามารถทำได้นะครับก็คือเราสามารถที่จะ protect ก็คือป้องกันการแก้ไขนะครับ ถ้าหากมีการแก้ไขจะต้องไปแก้ใน คลังสินค้าเท่านั้นนะครับ อันนี้สามารถที่จะ protect ได้นะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังที่เขียนว่าคงเหลืออันนี้คือเป็นจำนวนสินค้าคงเหลือในสต็อกนะครับ จะมาเขาเรียกว่าจะมาโชว์สินค้าคงเหลือ ในหน้าคอมพิวเตอร์เนี่ยให้เราได้เห็นนะครับให้ผู้ใช้เนี่ย ได้ทราบจำนวนสินค้าปัจจุบันที่คงเหลือนะครับ จะได้ ส่งของหรือหากลูกค้าสั่งนะครับจะได้รู้ว่าสินค้าเนี่ยมีพอที่จะ ส่งลูกค้านะครับหรือหาก มีการขาดสินค้านะครับกี่จำนวนก็สามารถที่จะ พูดคุยบอกกล่าวให้กับลูกค้าได้ ในทันทีเลยนะครับ หรือหากต้องการที่จะ โชว์ข้อมูลอย่างอื่นนะครับเราก็สามารถจะทำได้เช่นเดียวกันนะครับในโปรแกรมเนี่ยเพราะว่าตัวโปรแกรมมีความยืดหยุ่นนะครับสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขให้มันตรงจุดตรงเงื่อนไขกับธุรกิจนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะเลือกรายการอีกสักหนึ่งรายการนะครับ รายการ ของสินค้าหรือรหัสสินค้าเนี่ยนะครับผมจะตั้งไว้มาตรฐานก็คือเป็น13 หลักก็คือใช้เป็นรหัสบาร์โค้ดนะครับเป็นรหัสบาร์โค้ด เราก็สามารถที่จะ สแกนบาร์โค้ดเข้าไปในคลังสินค้าเมื่อเราไปเพิ่มรายการสินค้าได้แต่ถ้าเกิดว่าสินค้าที่เราไม่มีในเรื่องของตัวบาร์โค้ดเราก็สามารถที่จะกำหนดนะครับรหัสสินค้าเนี่ยขึ้นมาเองได้แต่ให้เข้ากลุ่มกับสินค้าที่เป็นประเภทเดียวกันนะครับเราสามารถกำหนดรหัสได้ตั้งแต่2หลักขึ้นไปจนถึง13หลักนะครับ โอเคนะครับตรงนี้นะครับก็มีข้อมูลส่วนด้านล่างนะครับต่อ1บิลนะครับบิลที่ผมกำลังแนะนำอยู่นี้ก็คือเป็นบิลขนาด A4 ที่ด้านขวามือนะครับอันนี้ผมพรีวิวให้ดูนะครับว่า ตอนเรากรอกด้านซ้ายนี่คือเรากำลังกรอกข้อมูลนะครับ ด้านขวานี่คือเรา preview ก่อนที่เราจะปริ้นนะครับ หรือเวลาเราสั่งปริ้นออกมาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ก็เรียกว่า ตารางนะครับ ตารางเราสามารถที่จะกำหนดขึ้นมาได้นะครับ ให้มีเส้นแนวตั้งแนวนอนนะครับ หรือกรณีที่ผมไม่ได้กำหนดนะครับ เส้นแนวตั้งเป็น ช่องๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะสะดวกในเรื่องของการพิมพ์ก็คือ ถ้าไม่มีเส้นเนี่ยก็จะพิมพ์เร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ถ้ามีเส้นนะครับ ก็จะพิมพ์ช้านิดนึงในเรื่องของ dot นะครับ แต่ถ้าเป็น Inkjet Laser ก็เร็วเป็นปกตินะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีสันนะครับที่เห็นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเติมสีสันใส่โลโก้อะไรพวกนี้ได้นะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับ เรามาดูด้านล่างนิดนึง ก็คือว่าบิลใบเสร็จทับใบกำกับภาษีนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ราคานะครับนิดนึงนะครับในเรื่องของสต็อก ในโปรแกรม DBFORM PLUS เนี่ย นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดเป็น 2 สต็อกได้นะครับ 2 สต็อกหมายถึงว่าอาจจะเป็นสินค้าที่ no VAT นะครับ กับสินค้า VAT เนี่ยเราสามารถแยกสต็อกได้นะครับนะ บิลที่เกี่ยวกับภาษีเราก็จะแยก ให้ดึงมาจากข้อมูลที่สินค้า นะครับที่เรามี VAT นะครับ ส่วนข้อมูลของสินค้าทั่วไปก็ ดึงมาจากอีกสต็อกหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นบิลใบกำกับ ใบเสร็จทับใบกำกับใบนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถในเรื่องของ VAT นะครับ เราสามารถที่จะตอนที่เราดึงข้อมูลมานะครับ ราคาต่อหน่วยเนี่ยเราจะใช้เป็น VAT ในหรือ VAT นอก อันนี้เราสามารถที่จะกรอกตัวเลขเข้าไปได้นะครับ แล้วก็มาใส่สูตรในเรื่องของ ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็คือราคาที่ขึ้นมาข้างต้นนะครับ ก็คือยังไม่รวมภาษีนะครับ ก็คือโปรแกรมก็จะรวมให้นะครับ ที่เขียนว่ารวมเงินนะครับ รวมเงินนี้อันนี้คือราคาที่ยังไม่รวมภาษีนะครับ แล้วก็ ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นะครับ แล้วก็บรรทัดล่างสุดนี้คือรวมนะครับ รวมเงินทั้งสิ้น นะครับ แล้วก็แปลงให้เป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะบันทึกข้อมูลนะครับ บันทึกข้อมูล ลงไปในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็สามารถสั่งปริ้นการบันทึกข้อมูล การจัดเก็บข้อมูลเนี่ยเราสามารถจัดเก็บได้ไม่จำกัดนะครับ ไม่จำกัดจำนวนของเอกสารแต่ละแบบฟอร์มด้วยนะครับ โอเค นะครับคิดว่าข้อมูลนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยจัดเก็บข้อมูลการทำงานของเราเนี่ยได้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยลดความผิดพลาดนะครับสามารถข้อมูลเขาเรียกว่าสามารถตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้การตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังก็คือง่ายนะครับเมื่อเราบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะมาที่ cursor นะครับ cursor เอามาที่เลขที่ของเอกสารนะครับ ผมเคลียร์ข้อมูลนิดนึงนะครับ ผมมาที่เลขที่เอกสาร นะครับมาที่เลขที่เอกสารกด F8 เลขขึ้นมานะครับเลขที่เอกสารที่เราเคยออกไปแล้วก็จะเป็น อยู่เลขที่อะไรเราก็สามารถที่จะเรียกเลขที่นั้นขึ้นมานะครับข้อมูลก็จะดึงกลับมานะครับดึงกลับมา เนี่ยเมื่อกี้นะครับ ดึงกลับมาเพื่อทำการตรวจสอบนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ ทำงานเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลการออกบิลนะครับในรูปแบบต่างๆอาจจะเป็นใบเสนอราคาใบส่งของใบเบิกใบยืมใบอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นแบบฟอร์มการจัดเก็บข้อมูลในธุรกิจของเรานะครับเราสามารถที่จะสร้างตรงนี้นะครับสร้างแบบฟอร์มได้ทุกรูปแบบทุกขนาดนะครับ แบบฟอร์มใบเสร็จรับเงินทับใบกำกับภาษีเนี่ยผมทำไว้สองรูปแบบก็คือขนาด A5 เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับขนาด A5 อันนี้เป็นขนาด A4 นะครับขนาด A5 ก็เป็น A4 ครึ่งท่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ preview เห็นไหมครับ preview ประมาณนี้นะครับ ใครต้องการจะเลือกเป็น ครึ่งท่อนก็ได้นะครับซึ่ง มีข้อแตกต่างกันก็คือในเรื่องของรายการสินค้านะครับรายการสินค้าสำหรับบางธุรกิจที่ว่ารายการสินค้าไม่เยอะในแต่ละ บิลนะครับก็ใช้เป็น A5 ก็ได้นะครับหรือถ้าหากว่า ธุรกิจ ที่เราทำอยู่มีรายการสินค้าเนี่ย มากกว่า10รายการเราก็ใช้ A4 นะครับซึ่งข้อมูลหรือค่าคงที่ต่างๆเนี่ยนะครับเราสามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับหรือโลโก้เราสามารถเพิ่มได้โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามในเรื่องของ คลิปถัดไปผมจะทำเกี่ยวกับ ใบกำกับภาษีอย่างย่อนะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับใบกำกับภาษีอย่างย่อมาฝากทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม